สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง im tip นะคะ วันนี้ วันนี้ก็ค่ำแล้ว เนี่ยค่ำแล้ว อากาศแบบ อ่า เย็นๆเนาะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ อืม เมื่อวานนี้เจอดราม่า เจอดราม่า กินข้าวไม่อร่อยเลย วันนี้จะขอกินอะไรที่เปรี้ยวๆเนาะ นี่ นี่ อ่า รู้จักไหมคะ นี่ กินอร่อยอร่อยเลยชอบ ผักดอง ผักดองที่ดองไว้ค่ะ แล้วก็แช่ช่องแข็งไว้ กินได้ ที่นี่อากาศหนาว อากาศหนาวค่ะ มันก็เลยเก็บไว้กินได้นาน มันไม่ค่อยเปรี้ยว เนี่ย มันไม่ได้เขียวอะไร มันไม่ได้แบบเปรี้ยวนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยอะ ตักเอามือก็ได้เนาะ มือเป็นไรล้างแล้วค่ะ ล้างแล้วค่ะ กินแบบง่ายๆ ไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะ อ่า นี่ กินง่ายๆ ชอบ ผักดอง อืม อืม อร่อยเลยค่ะ คนที่ก็กินอาหารหรูๆก็กินไปนะคะ แต่เราชอบแบบนี้ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องว่ากันนะคะ ไม่ต้องดูก็ได้ อันนี้ไก่ ไก่นึ่ง ผักดอง ผักดองทำเองจ้ะ ทำเองวันนั้นอะลงคลิปแล้วค่ะ ทำกินเองหลายครั้งแล้ว ไม่เจ็บท้อง อืม มีอะไรช้อน ไม่ต้องกลัวเจ็บท้องค่ะ อากาศมันหนาว อากาศมันหนาวก็เลยแบบว่า มืดเร็ว อันนี้ ตอนนี้แค่ห้าโมงเองค่ะ ตอนนี้แค่ห้าโมงเอง อืม กินกับไก่นึ่ง อร่อยมากเลย ทำได้ข้าวเหนียวเนาะเป็นข้าวเจ้า ใช้มือดีกว่า ล้างแล้วล่ะ มือเราเอง แต่ว่าสะอาด ขอโทษขออภัยในบางลีลาที่อาจจะกินไม่สุภาพนะคะ กรุบกรอบมากเลย อันนี้ข้าวสวยนะ แต่มันปั้นได้ ไม่ติดมือนะ <laughs> มือเราสะอาด ลมเย็นๆ ลมเย็นๆค่ะ กินข้าวคนเดียว เวลาเหงาก็เหงาคนเดียว เวลาร้องไห้ก็ร้องไห้คนเดียว เมื่อวานนี้ไลฟ์สดเนาะ ใครที่ไม่ได้ดู ก็ว่าเอ๊ะเราเป็นอะไร ไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะ ก็อยู่ดีๆก็แบบว่า ไม่ได้ตั้งตัว มีคนเข้ามาในไลฟ์สด ไม่รู้ใคร ไม่มีรูปโปรไฟล์ ด่าเอา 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 ไอเราก็ไม่ได้เดือดร้อนหรอก แต่ว่า มันรู้สึกว่ามันเป็นคำที่หยาบคาย มา มาด่ามาอะไรอยู่ในช่องเรา น่าจะมาหาด่าใครหรือว่าด่า ถ้าบอกว่าจำช่องผิด ก็มันไม่น่าจะเป็นไปได้ เนาะ แต่ไม่ขอไม่ ไม่โกรธเขาหรอก เขาก็มาหลังจากเราไลฟ์สดจบเขาก็ เขาก็ พยายามแฮกเข้ามามาขอโทษเรา บางคนก็บอกว่า บ้าหรือเปล่าไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาทำไมไม่ได้ต่อล้อต่อเถียง แต่ว่ามาเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่ามาเป็นแค่คำเดียวเอ้ยเปิดทำไม no no no
What are you eating outside for?
It
How can they see you?
อืม เราต่อเราต่อ ก็ มาเป็นชุดเป็นชุดน่ะ บางคนก็บอกว่าอ้าว ไปนั่นกับเขาทำไมไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงบล็อกเขาเลย เอ้ามาเป็นชุดเป็นชุดเนาะบอกว่าแล้วก็บอกว่าผมขอโทษครับผมมาช่องผิดเพิ่มอีก ไม่ใช่มาช่องผิดหรอก แล้วเราก็ไม่รู้จากเขาเลยนะ อี อืม <laughs> โอ้ เขาบอกว่า บางคนก็บอกว่าเอ้า อืม ไม่ด่าไม่ต้องไปด่าคืนเอ้าไม่ได้ด่าเขาก็บอกว่าทำไมไม่ชอบก็ผ่านช่องเราใช่ไหมล่ะอืม คุณจะมาอะไรอะไรกับฉัน อืมถ้าคุณมาผิดช่องคุณก็ออกไปสิแล้วคุณจะมาพิมพ์พิมพ์ต่อทำไมอันนี้บอกว่ามาผิดช่องต้องพิมพ์ไอ้ เออ พูดไอ้ตัวเงินตัวทองอยู่นั่นแหละ อืม ว่ามันใช่เหรอเออเราก็อึ้งไป โอ้ จะไม่ให้เรา อยู่เฉยๆเหรอจะให้เราแบบว่าเออไม่มีอะไรเลยเหรอเราไม่ใช่พระอรหันต์นะ ถ้าลองเป็นคุณเองสิใช่ไหมเป็นคุณเองสิมันไม่ใช่คุณนี่ เหมือนกันกับที่เอ่อ ผัวเมียเขาทะเลาะกันนั่นแหละ เลิกกันนั่นแหละเอ้าเลิกกันทำไมนั่นนี่เอ้าคุณไม่ใช่ตัวเขา อันนี้ก็เหมือนกัน มัน ด่าเราด่าไม่ใช่ด่าเราไม่รู้ด่าใครก็ไม่รู้นะก็ก็ไม่ได้ว่าเอ่ยชื่อว่าเออด่า ด่าคุณคุณชื่อช่องนี้ช่องนี้แต่ว่าเอามาเลย มาว่า พิมพ์มาไอ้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 นี่ไปอืม เขาก็รีบลบข้อความออก ไม่ใช่มาแค่ว่าคำเดียวจบ เป็นสิบสิบแถวเป็นสิบสิบ หานอนไม่ได้เมื่อคืนนี้ เครียด ผักดองนี่อร่อย อร่อยค่ะ ทำเอง ทำเองกินเองนักเลงพอ อืม เดี๋ยวก็มีคลิปนี้เดี๋ยวก็มีจะใหม่ คนเราเนาะ บางทีทำอะไรก็ผิด บางทีแม้แต่หายใจ แม้แต่หายใจยังผิดเลย โดยที่ไม่รู้จักกันนะไม่ได้รู้จักกันไม่ได้เคยรู้จักกันเลยนะ เราเป็นคนอีสาน แต่เขาหนุ่ม แล้วเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกันด้วยนะไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน YouTube ด้วยนะ อืม เนาะอย่างว่าไลฟ์สดใครจะขึ้นมาใครจะเข้ามาก็ได้ แต่เข้ามาเขาก็บอกอยู่ ให้คอมเมนต์อย่างสุภาพ ถ้าหลังหกโมงรีบไปกินข้าว รีบกิน รีบออกกำลังกาย โอเค ข้าวก็ต้องกินให้หมด ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่าง จะกินทิ้งขว้างเป็นของมีค่า ผู้คนเหนื่อยยากลำบากนักหนา กว่าจะได้มา เหนื่อยลาบเหนื่อยมาก ลำบากกายลำบากใจ ขอบคุณข้าวทุกเม็ด ขอบคุณข้าวทุกจาน อาหารทุกมื้อ ถ้าใครมีแม่ครัวให้กินก็ขอบคุณแม่ครัวค่ะ จะดีที่สุด หมดค่ะ ตักข้าวก็ไม่ต้องตักเยอะ ตักพอกินตัวเอง อ่ะ เหลือแต่ผักดอง ผักดองก็กินได้อีกหลายวัน เนี่ย ก็เก็บไว้ใส่ตู้เย็น ก็ไม่มีปัญหา ไม่ท้องเสียไม่อะไรค่ะ อาหาร บอกเลยว่าสะอาด ก็ตุ๊กแก กินแล้วก็ชอบคัน คันยิกยิก คันยิกยิก คันหน้า คันตา ถ้าไม่เคยกินผักดองก็ ลองกินดู แต่เด็กๆก็ไม่ชอบหรอก อันนี้ก็ไก่ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ไก่ก็ไม่ได้ชิ้นใหญ่หรอก ชิ้นเล็กๆแต่ไม่หมด อืม อร่อยผักดอง ขออีกสักคำ ขอช้อน ขออีกสักคำ ขออีกสักคำ โอเคค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ เป็นกำลังใจกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขึ้นไลฟ์สดอยู่บ้าง เพราะช่วงนี้ก็ยุ่งๆ เพิ่งหายป่วยเนาะ พอหายป่วยมาก็เจอแจ็คพอตเลย ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ กินข้าวให้กินข้าวให้ครบห้าหมู่ ล้างมือให้สะอาดนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ล้างมือ ถึงเราจะใช้มือ แต่เราก็ ล้างให้สะอาดนะคะ เออเนื้อนิดหน่อย โอเคค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย